อันน็อตงอลง
น้ำมันกันแล้วก็ติ
เอามันบ่แบบ
มันคนละรุ่นคนละรุ่น บ่มีน็อตที่
มันต้องงอลงมันอยู่สั่งนั่นเนาะ
ตอนนี้เฮ็ดแทงน้ำเด้อพี่น้องเห็นบ่
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกๆครับแดดร่มร่มตก
เถียงหน้าแล้วแล้ว
อืมเทียดเทียงหน้าเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาเฮ็ดแทงน้ำครับ แทงนัดใส่น้ำเขาบ่เฮ็ดสูงดอกเพราะว่า บ่ได้เอาส่งน้ำไปไกลครับก็สิส่งเขาแต่ ห้องน้ำห้องนี้ครับห้องนี้แหละครับ ถังน้ำของ แม่บรรจงครับเป็นคนผู้เพิ่นซื้อให้ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยไว้ใส่ โอ้ยมีตู้เปิดน้ำรถที่ทางบุญ เป็นหยังกลัวๆอยู่แต่ อืมเป็นหยังล่ะมีไอ้ตู้
เอาอันตะไคร้ไป
โอ้เดี๋ยวปลูกตะไคร้ ปลูกหัวยิงไข่พร้อมอ๋อ พอดีไปได้หัวยิงไข่น้ำเมจงโอ้แม่ใหญ่อันโอ้ยแม่ใหญ่โยนมื้อเช้านี่ แม่ใหญ่โยนพญายหนอล่ะครับ ขอแม่ใหญ่โยนมาปลูกไปเพื่อว่าพอได้อยู่ได้กิน ปลูกหน่อยเลยตอนพี่น้องหลายฮอดยามนั้น มื้อละ บ่แม่นน้อยๆก็ใส่พ่อว่าบ่ได้ซื้อ ปลูกไว้ค่าตะไคร้ขาดบ่ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่นสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเถียงนาอยู่ บัดนั้น สร้างมันกำลังจะ ตั้งขานว่างขาง ขางก็ว่ามัน
เอาปลามันขึ้นไปอย่างสั่น เสานะ
หนาสองนิ้วครับ
เอาล่มเอาล่ม
หนาห้า
เอาโยมาสิคันมันเลย
เอาดีๆเด้อสร้าง อืม
เนี่ยนะ
นี่ครับ แดดลมลมตก สร้างกันโอ้ยหมดมือหมดเว้น แดดกระบอกกระห่ม อยากเลี้ยวมาหลายมือหลายเว้นแล้ว
เมียแล้ว
ขึ้นหอดเมียแล้ว
บ้านอยู่ไกล
<laughs> บ้านอยู่ไกลได้ร้อยเอ็ดพุ่นเนาะสร้างสร้างมาจากร้อยเอ็ดครับนี่ พอใหญ่เราว่ากินหอดลูกหอดเมียเราพะนะโอ้ยกลางอยู่ดอก ไกลดอกมีเมียอยู่สร้าง ผู้จอสะบันนี่มีอยู่บ่บ่ล่ะว่าบ่ท่านแน่ใจดอก <laughs>
เมียบ่มี
ลองว่าบ่เบิ่งดูเตี้ย เกี่ยวออกมานี่สิได้นอนบ่เขาสิยองเอา หยังก็เว้าหยังก็ว่างั้นเตี้ย <laughs> เอาเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง แม่ตู้ปลูกตะไคร้กับแม่น้องไอ้ครับ
ปรุงบ่
นี่ครับ แม่ตู้กับแม่น้องไอ้ กำลังสิปลูกตะไคร้ครับ ผักสวนครัวรั่วกินได้ครับ
ดีจ้า
โอ้บ่เห็นหอดหนาเลยบัดนี้ ฮ้อนแดดฮ้อนแดดครับ
ไข่จ้า
โอ้
ไข่
โหยังไข่กับตะไคร้ปลูกใกล้ๆกับกงยุง หน่อยปลูกไว้พอเป็นหอมเป็นเงา ปลูกไว้แล้วเนี่ยมันแห้งมากก็สิได้รดน้ำ ไปรอนี้ละ กูลุมลงเลิกปานนั้นติแม่ตู้
หดน้ำเลยเนี่ยนั่น
ติ
เอ้า มันสิเป็นในข่อยบ่เนาะพี่น้องเอ้
เปลี่ยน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 
ย น้องแฟนคลับเอ้ย
อืม ฟังเลิกปานนั้นติ
ปานนั้นแหล้ว
แม่นบ่
ผมลงก็สิหดน้ำ
โอ้ยามนั้นดิรดน้ำนำบ่ติ
เออมันยามแล้ง จังน้อยนี่หามันแห้งมันแล้ง
กาแฟมาปลูกตะไคร้ซอยแม่แม่ มาเบิ่งขุดหนูได้ล่ะ อืมเบิ่งเบิ่งมันว่าแม่ขุดหนู
เออเด้อกาแฟ
อย่าปลูกใกล้กันเลยยามเหงามันใหญ่มันจังบ่นั่น ห่างจาก
ทำนี่แหละเนาะ
มันจ่อปวดบ่ข่อยว่า
บ่มันฮอดยามน่ะเนาะกินดีไหม
อย่าสว่ามาฮอดเอาเงานี่แล้วลกบ่มันที่ลกเอาลกเอาบ่ดีดิ
บ่ทันได้แตกย้อนไป
อืม จังว่ามื้อใดบ่สิมาย่อยเอาไปเอาดึงออกมาจากเงาเปียงว่าดิ อย่าลืมรดน้ำมันเด้อ
กาแฟกาแฟ
ไปได้แม่วันศิลป์คือยิ้มปูยิ้มปุ้ยแต่มาปลูกตะไคร้บ่อยล่ะ
สวัสดีจ้า
เออ ไว้มาปลูกตะไคร้สับตะไคร้ซอยหมูติ
เดี๋ยวมาบ่เห็นไผจะคนพากันไปทางไหนหมดเนาะก็เลยย่างมาส่องเบิ่ง
โอ้ มื้อนี้มา
ว่าแม่นบ่มีผู้อยู่นำกาแฟซั่นเด้ว่าสิมาส่องเบิ่ง
ปลูกข่าตะไคร้ โอ้ ไปได้วะติ
เออกาแฟ
ว่ามันไปไส
โอ้มื้อนี้
ไปได้แค่บางองค์ไว้
อืมโอ่งบังเออบังโอ่งไว้ อืม
องค์บาง
เอานี่คือปลูกใกล้กันเถอะแม่
นี่ละ
โอ้
หลาย
อันหมูปลูกก่อนก็ปลูกใหม่
เห็นหยัง
ฮะๆมันติดตั้งในแตกไปไหม
อืม ไปนำมีย่น
อ่ะ
ให้มา
ว่าสิไปเอาอยู่
อืม
ว่าน้ำ
มา
เราเรา
แม่ออก
ปลูกไว้ในห้องสันเด้
นี่แม่อันแม่มันสินมันสิเป็นว่าหากคือบ่มี
เป็น
ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นอยู่ยา
อืมแต่ว่าข้อ
ญาน่ะใจบ่ดี
ข้อควรระวังอย่าลืมว่าต้องรดน้ำมันนำ
อืมมา
ว่าจะมีตา
เออ
ตะหดน้
ของไหมยา
อืม
ว่าเตี้ยำมาตะหด
มันก็แตก
ญาน่ะใจบ่ดีปานใดแต่เด้อ
อืม ว่าอย่าลืมรดน้ำมัน
ที่ก็เอาอันซื้อน้ำเพิ่นมาก็บ่มีอันหัก
มาปลูกไว้ว่าติ
ปลูกไว้ว่าแต่เฮาหดน้ำ
แต่ว่าย่านแตะน้ำหมดแล้วแม่วันศิลป์
ญาก็ใจบ่ดีให้ใต้น้ำปลูกมองหัน
มื้อเช้าก็ปล่อยถิ่มสองโอ่งแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง
อย่าฝากอย่าฝาก
เมิดสองโอ่งอีกแล้วพี่น้องเอ
อย่าเว้าให้พี่น้อง้
ย
เป็นสี่แล้ว
ฟังดูไหลพี่น้องสิว่าข่อย
โอ้ย เออเสียปั๊มเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ สิบ่ได้อันก่อนสิมาเปิดน้ำสิบ่ได้ใส่นาฬิกากันลืมบ่ฮีนี่ ตายตายตายโอ้สนดอกสองโอ่งนี่เกลี้ยงมิลินพี่น้องเอ้ย ปากก็บ่ได้ไอก็บ่ดังจังสิวางใด มันก็บ่เป็นหยังดอกว่าสูบบ่ใส่ไหม เฮาก็มีใดอยู่ดอก ใดก็ความอนุเคราะห์จาก เสียทางเมืองเลยพู้นละ เพิ่นมาให้ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ครับขอบคุณหลายๆเด้อผู้เพิ่น ให้เคียงทุนแรงเคียงไม้เคียงมือมาให้กับทีมงานอิสานบ้านดงน้อย อำนวยความสะดวกหลายๆอย่างครับ
ไปเห็นยาทางผิดกัน
ฮะ ร่วมด้วยช่วยกัน ปลูกหลายคนหางหอมหลายคนครับ
น้ำเป็นสั่นได้บ่
ได้ได้ปลูกซี่จิตใจมีตู้
อันแม่น้องไอ้เฮ็ดขุมน้ำแน่ล่ะเพราะว่าสิหดน้ำไว้มันอยู่น้ำแน่
กัน อืม เออขุด
อันนั้น
ขุดให้มันเป็นนั่นเด้อ จังหน่อย
จำได
หืม
เสียปั๊มลำไรแต่ว่าบ่ปลูกอัน
ตะไคร้
ตะไคร้บัดนี้มาเบิ่งโลด
เออ ปลูกได้อยู่ดอกแม่ตู้แต่ว่าเจ้าอย่าลืมมัน
หดน้ำ
รดน้ำกับอันหยังก่ออย่าลืมมันเปิดน้ำทิ่มเด้อเตี้ย
เสียปั๊มมาบัดใด
เอาเอาแบบสายยางนั่นสิสะดวกไหมครู
อันอันเสียปั๊มมาบัดใด
เฮ็ดแบบใด
เป็นสายยางอันเพิ่นหดแหมเพิ่นนั่นเพิ่นเอายาวไปแล้วบัดนี้เปิดก๊อกมันก็
ว่าอันอย่าลืมปลูกตะไคร้เด้อ
ก็เฮ็ดอยู่นั่นล่ะก็เปิดทิ่มกันจังซั่นล่ะ
ย่อย
อันนี้สายจ่อก็เปิดทิ่มจ่อยังว่าโอ้ยอยู่ว่าสององค์
เอา
สิได้สูบใส่ไหมอยู่
คันคันเปิดพิมพ์ก็ยังว่าสิย่อยนำอันอันแนวหมู่นี้เฮาอยู่เด้
เออ
เลยก็สิลงกันหน้าอั่น
ข้อสองวันนี้ ม่อนก็ไปเปิดใส่ห้างอันนำของงัวปูรุ่นไปพออีก เออยาบเป็นอีกเนาะโอ้ยตายตายตายสนุก โอ้ยคักไม่ยี่นี่ไปลงเปิดเต้น้ำทิ่ม
อย่าไปหาเว้าพื้นใส่ให้พี่น้องฟังคักไดต่อ
เอาเบาเลี้ยงจริงได้ล่ะ เอา ต่างคนต่างปลูกเดี๋ยวพี่รุ่นพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เถียงหน้าก่อนครับ อันนี้ว่า หลายหมองหลายบอนว่าพอรุ่นไปสายคือบอนออกไป ถ่ายถ้ำไปเก็ดอันหานั่นหานี่น้ำมูแนวท่าน ก็ยังว่าล่ะครับก็ยังเห็นล่ะทางปุ่นเพิ่นก็กำลังเฮ็ดไม้ขาดเขิน ตะปูน็อตอันใดบ่มีก็ต้องแล่นครับ เพราะว่าสร้างเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่หมดมือหมดเว้นจนว่าค่ำ แดดก็บ่เซาห่มบุกลูกเดียว อยากแล้ว เดี๋ยวพาเพิ่นไป เบิ่งถึงหน้าไหมก่อนจะเข้าก่อนเรียบร้อยแล้วกาแฟปลูกตะไคร้โอ้ ขากอยู่เอา เอาละพี่น้องเอ้ย จ่อหอดถึงหน้าเขาแล้ว นี่พี่รุ่นก็สิ ตีคำยันครับหลังจากสร้างเพิ่นเก็บเชียงใหม่เชียงมือออกแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมีตู้ พร้อมลูกๆและหลาน มาทำความสะอาด นี่ก็สิแต่งทางบอลลงบอลบอลไปบอลมาครับนี่ นี่ นี่ครับ เป็นสะพาน เป็นทางเข้าไป ไม้จิกครับ ทุกอย่าง ไม้ส่วนล่างนี่เป็นไม้จิกเบิด นี่ครับ บ่นี่ก็ต่ำแน่อยู่นี่ ก็ถือว่าเฮาสีกลมๆลงจักหน่อยครับนี่ กลมๆลง กลมก็มานี่ครับ กลมก็ว่านั่นไปนี่ดอกธรรมดาเฮา พ่อวิดหัวอยู่ดอกนี่ ครับ ใส่แผ่น วีว่าบอส หรือว่าแผ่น เชื้อรา เรียบไงครับมูหนา หนาสิบห้ามิลครับนี่ ความหนาของแผ่น นี่ครับ แข็ง ทนแดดทนฝนทนน้ำทนสุขสภาวะครับ ไม่เถียงหน้า วัยรุ่นครับ นี่เป็นคือ เฮ็ดห้างเทวตินี่ เวลาฝนตกมาบ่ให้มันน้ำโหงเวลาฝนตกมาก็มันน้ำไหลผ่านไปเลย คือคือบ่มันถึงกับเกียบกันปานใดจังซี่นะ นี่นะครับก็ติดลูกกรง ติดลูกกรงเพราะว่า มามามายืนเบิ่ง ขอบนอกยืนเบิ่งปูเบิ่งปลาเบิ่งหยังก็เพราะว่าบ่เสียวปานใด กันตกว่าไงเนาะ กันตกนี่ครับเลี้ยวลงไปก็สั่นจริงปิงอยู่ครับ โอ้ประมาณเมตรบ่ได้ดอกสิบ่เป็น สี่เมตรห้าเมตรอยู่บ่ เลี้ยวลงไปนี่ ประมาณพุ่นล่ะครับอย่างหน่อย น้ำทาด้านในมากก็สิ ดีขึ้น ถือว่าตกก็เปียกน้ำเท่าละบ่เป็นหยัง ก็สิบ่ตกหรอกว่าก็บ่ไปซั่นละนี่บ่นางบ่เซา นี่ก็สิตีไม้ค้ำจ้วยค้ำใจไว้กัน อันนี้เพียงเพิ่นเฮ็ดก็สิแล้วบ่ทันเก็บเชียงไม้เชียงมือครับบ่ทันเก็บ ไม้ที่มันบ่เป็นตาเบิ่ง นี่ครับ วัยรุ่นไปจั่งใดบ่เห็นออกมา หาไทยทำน้ำหมู่น้อนี่ล่ะอันยากภารกิจมันปัดว่าล่ะครับเฮ็ดให้มันได้แล้ว เฮ็ดเพื่อว่าสิได้เซาห่มเซาเงา แขกไปไทยมา สิได้มาโอ้ ก็สิได้มาอั่น ชมวิวอยู่เถียงนาเฮานี่ครับ เถียงนาร่วมใจครับพี่น้อง ก็มีแม่บรรจงก็ซอยอีกคือกันคือเก่าแล้วครับแม่บรรจง เพิ่นอยู่ประเทศเกาหลีเสี่ยวเมียตู้เสี่ยวเมียตู้เล่าซอยนำแล้วก็ พี่การครับอยู่ประเทศ แคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังแรงใจแล้วก็มาสนับสนุนช่องเพื่อว่า ให้มีแนวดีๆขึ้น ถึงบ่หน่อยบ่หลายก็บ่เป็นหยังครับก็วัยรุ่นก็ ซอยถือว่ามาซอยวัยรุ่นครับ ซอยเฮ็ดซอยสร้าง หมดหลายบาทอยู่ครับนี่บอกตรงๆก็คือหมดอยู่สามหมื่นกว่าครับหลังนี่ สามหมื่นกว่า สามหมื่น บ่รวมถังนี่ก็ประมาณอยู่สามหมื่นห้าครับ เราพร้อมค่าสร้างอีกค่าสร้างนี่ก็อยู่ แปดพันครับค่าสร้างเพิ่นเฮ็ด ตอนแรกเพิ่นก็ว่าโอ้ยเจ็ดพันห้าแต่เปียงโอ้ขอแปดพันไปรุ่นเรียกว่าโอ้ยขนาดระวังเจ็ดพันห้าเปียงหมดนะ ดึกไปดึกมาแปดมือเก้ามือว่าท่านไปใส่มาใส่พี่น้องเอ้ยดึงงานอยู่หมดมือเว้นก็เอาเอาให้เพิ่นเลยแปดพันบาทครับ นี่ครับผลงานของเพิ่นก็ถือว่า บ่แตกต่างหรือว่า บ่หนีกันก็มีแบบตัวต้นอยู่ทางเทิงครับนี่ ไม้ ลอกนานี่ที่เป็นไม้ยูคา ส่วนบนนี่เป็นไม้ยูคาก็หลายครับลอกนี่แม่น หมูกตัวนี้เป็นไม้ยูคาส่วนมากครับนี่ แต่ว่าลอกทางนี้เป็นไม้ ไม้กิก ส่วน ส่วนล่างนี่เป็นไม้กิกหลายที่สุดครับนี่ เน้นหนักโตรับน้ำฝน แท่น มีไม้ยูคาที่ เป็น เบียดพิง กับไม้ค้ำนี่ครับนี่ มันก็จะเป็น ไม้กิ๊ก ไม้เนี่ยแข็ง นี่ครับ กลับมาบัดนี้เด็กเป็น กอดข้อเสาเรียบาดนี้
เอามาทางเส้นตรงข้างในน่ะ
เป็นที่สาม
โอ้แค่ออก
แต่รับเม็ดกับสอขึ้นไป สีบไดีปูบไดีปูที่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บอนตั้ง หนาหาคูณสอง หนาเป็นหนาแข็งเป็นแข็งครับไม่คิก สำนีก็ว่ามันสุดยอดแล้วความแข็งแกร่ง น้ำพันลิตร สำนีกับปันได้พ่อได้สูบใส่ พ่อได้ใส่ได้อาบ ไปเลยน้ำเย็นไปอาบน้ำป้าป้าน้ำเย็นป้า ไปเบิ่งเงิน โมเมนของไพ่สอนห้องวันนี้ ต้องไปเบิ่งหมู่มันสอนเด้อพ่อใหญ่
ท่านไทย
พุ่นละยุสาพุ่นละพ่อหา
พูดดี
เมียนพ่อได้กินแรงติ ไปเบิ่งข้าวกัน ไปน้ำเย็นป้าเฮาป้า มีตู้บ่ไปสอนน้ำหมูติไหมตัว เออ หดน้ำมันติบัดนี้ มันมีน้ำหดอยู่เลยแต่เท่า ฮึ <laughs> มันอ่อนหดพื้นหมดตั้งแต่มื้อเช้านี่เตี้ย
เปิดมันมันยังเหลืออยู่
เตี้ยเอาเอา โอ้มันสายยางบ่พับพี่น้องเอ้ย ขากโพดพุโล แต่ลมลมตกแล้วไปเบิ่งหมู่ทีมงานสอนครับ แม่น้องไผ่แม่น้องไอ้ คือบ่ล่ะ สิดูได้
เอาปลาคอใหญ่มีอยู่
มีอยู่ติ
เหยียบหลังมันอยู่
โอ้เดี๋ยวปลาขาวปลาดุกห่วย มันบ่พอหมกตัวนี้
<laughs> หมกนะ
อาบน้ำเลยน้ำเย็น
เป็นมาหยังของพี่
ไปไปขึ้นไปทางพุ่นละ จังยางไงทางนี้ยางยากเด้ เดี๋ยวตกลงทางขวาเด้อนี่ <laughs> มุนออกหลอกเด้ บุกน้ำเย็นสิลงหาปลาเด้อทางนั้น เป็นพี่นอนส้มถึงหน้าไม่นะหญิง
นั่งโอ้เสียงหน้างาม
อืม
งามเลย
เป็นไดเป็นไดตีชบเนี่ยตีชบเนี่ย
ผู้ใดมากก็สิมานั่งที่ละคือ
อืม
เออ อบรมเครื่องอันนั่น เด้
สิได้ต่อยไม้หมู่นี้ออกแล้วก็สิเฮ็ดแต่งดีๆพอได้อัน ปะโธ่ คืองามแทนนั่นกล้องเพิ่นไหม เขาเอิ้นอิหยังเหรอจอละทอดละทัดน้อยตินี่
แล้วน้องไฟ น้องไฟขึ้นไปนั่งตรงนี้ บรรยากาศดีขนาดเลย
อืม
เดินมานั่ง
พี่แล้วกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วสิมาลงมานอนพี่แล้วบัดนี้เตี้ย
ได้มองนั่ง นอนเล่นแล้ว
อืมเย็นดีปานหยัง
ได้มองนอนเว้นแล้ว
คักปานหยังตัวเตี้ยทางเย็น มีน้ำมีทานี่มันสิคักหลาย
งามเลยล่ะ น้องนุ่น
หึ
เป็นตะนั่งเล่นเลยล่ะ
โอ้ยก็ว่ามันสิคักอยู่นั่นล่ะตามแผนตามแผน ต่อยไม้ต่อยหยังออกมันก็สิเป็นตะเบิ่งขึ้นกว่าเก่าเฮาก็ตีตะค้ำยัน
งาม
ซ้ายขวาออก
งามอยู่แต่ว่าอันนี้คือเป็นไม้ยูคา
โอ้ตอนนั้นเพิ่นตีคำไว้ซื่อว่าท่านเอาออก เออท่านเอาออกซื่อๆสิเอาออกอยู่ เวลาเขาเขามาก็หมอบนี่แหละครับมันก็ต่ำแน่เพราะว่ากันเฮาเฮ็ดสูงเฮ็ดเปิดแล้วมันก็บ่กลมกลืนกับ
บ่หวัดดี
ส่วนบ่อนอื่น
พี่น้องแม่ลูก
อืม
<laughs> บ่ทันได้หวัดดีอยู่ สวัสดีจ้า
อืม ครับผมสวัสดีครับอืมอันเพิ่นนั่นย่องอันยังเป็นซอมบบูนั่นน่ะ
โอ้ยงามงาม
งามงามดิ
แม่ถ่ายรูปให้ก่อน
อืมนั่น งามบ่งามมันจะถ่ายรูปคู่เด้ ต่อไปที่หนึ่ง
เจอองค์กรหมู
นี่แหละตัวแทนตัวแทนกันค่ายรีสอร์ทต่อไป แม่ลูกกำลังถ่ายรูปเหมือนกันพี่น้องเอ้ย เซลฟี่เซลฟี่เตี้ย
เห็นบ่มันเหมือนบ่
อืม บ่แล้วมืดแต่คนล่ะแต่เตียงน้ำแจ้งดีอยู่
เว้ เหมือนตะคน คนมืดมืด
อืม
คนมืดเถียงหน้าบ่มืด
อืม
เถียงหน้างาม
พี่มายืนที่ทางหน้าพี่ยังงาม
เป็นมานั่ง
ผมบ่ให้แอบ
ว่าสิติดอยู่ลุงว่าบ่ทันได้พร้อม อืมมือพี่น้องเอ้ย หลานสาวมีตู้ พยาบาลปีหยังก็ปีปีหนึ่ง
ผู้ให้ดอกพี่น้อง
ผู้ให้อืม ลูกสาวมีกิจนี่ครับพี่พี่พี่สาวน้องไผ่ อืม
ผู้ให้
ผู้ให้
ไป
อืม ชมบรรยากาศตอนก็เลี้ยงครับพี่น้องแดดลมลมตก
หวีแม่มันมัว
พาพี่พาน้อง จัมโบ้ พาแตงเด็กจัมโบ้นั่น
เว้ยน้อง
ลูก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 ไปนอนอย่างนั้นเฝ้าแตงติเด้อนี่ น้ำเย็นขึ้นมาเด้อน้ำเย็น ไปไป โอ้มีตู่กำลังมาหาหดตะไคร้ ไว้เพื่ออยู่เพื่อกิน หดน้ำสองสามเทียมก็ติดแล้วมีตู่ข่อยว่า โอ้มาดำหน้าที่โอ้มาดำหน้าที่แต่มาปลูกที่แต่ทางนี่ หืม ที่กันจะ ลัดจัดเลยตัวนี้
มันแห้งมันแล้ง
หืมกันแห้งกันแรง
อันแม่นใส่น้ำย่ำบงไว้ย่ำนั่นก็จังเอาไปยาย
จึงข่อยใหญ่มันติดกันว่าที
แห้งแล้วกันพี่น้องเอ้ย
สิไดีสูบน้ำสาขึ้นมาใส่อีกแล้วข่อยนี่
น้ำใส่อยู่พี่น้อง
เพราะว่าน้ำมันบาดาลมันใส่แล้วมันไม่ขึ้นไหม มันต้องได้ใส่น้ำ เป็นตะไดบ่เป็นไง จังว่าไปเบิ่งกัน โอ้ยบ่เศร้าง่ายบ่สร้างเอ้ย กำมือเปิดตาสายลุยสายโหดอีหลีพี่น้องเอ้ยสร้างชุดนี้ โอ้ปลาว่าอย่างแล้ว ปลาแหม่มขึ้นฮอดเมียแล้วติ จนว่าอีเกิ่งขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่พุ่นสร้าง หลมบ่ละสร้างบัดนี้
ฉีกดิ เอาขึ้นซะ
ห้ามฝืนธรรมชาตินายเพิ่นบอก
หน่อยๆ
เดี๋ยวเบิ่งว่ามันสิรวยแล้ววะเตี้ย
ตาเฮียพี่น้ำ
กาแฟไปไกลได้หลากมามาลูกมามาพี่มา โอ้กาแฟสิมีแท่งน้ำแล้วบัดนี้ สิได้มานอนอยู่ใต้แท่งแล้วบัดนี้ ก็ว่าเนี่ยมันก็สิต่อ ใส่ห้องน้ำสองห้องเฮานี่แหล้วพี่น้องแขกไปไทมาก็สิ มีน้ำใส่สะดวกสบาย
น้ำออกน้ำออก
กาแฟยังบอกมาเด้อ
ควรตกไหม
กาแฟยังบอกยังบอกอ่ามามาอีละ บ่มีหนูได้ยินน่ะนะ ขวนนายสร้างบ่ได้ตกถือก ปอกปอกหลดสร้างเอ้ยคำหลดเด้อ เล่ง มือนคือสิเลี้ยวอีตี้
อีทุ่มหนึ่งไหม
โอ้มือเนี่ย สิเล่งให้มาแล้ว
เดี๋ยวนี้มันสิทุ่มหนึ่ง
บ่ โอ้
นั่นเลยติป้าเดี๋ยว
โอ้ย
ไม่
บ่ธรรมดาเวลามันบ่ค่อยถ่าเด้บ่เป็นไง อืม
ล้านไปเรื่อย
อืม
ล้มแล้วล้มแล้วมาทางนี้ก็ล้มเลยดิ
เฮ้ยมีแต่ว่าล้มมันละ
อืม ขึ้นไปแล้วว่าหันนี่เตี้ย
เนี่ยเนี่ยที่โน่เนี่ยมอง ถอยย่อยออกมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
เออนั่นละ
อืมเสียนายเพิ่นเสียนายเพิ่น อืม จบตัวเตี้ย ไปเลยน้ำเย็น เช้าเฮ็บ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 บักลาฮ้อนคือบ่ไปอาบน้ำ
ว่า ถึงมื้อไรบัดนี้คันบ่ได้มื้อได้เฮ็ด
รับประกันเลยเตี้ย
ก็เป็นสิเห็นหยังมื้ออื่นจะเฮ็ดต่อติ
อืมคือกันหมด
เอาละ รวยป่ะนี่
ก็นี่นึง
นั่น
สั่นมาปลาทาง
ทางนี้ยาวหลายอยู่ทางนี้ยาวไปสิบห้าถึงยี่สิบเซน
เอาเคาะไปเล็กหน่อย อืม พอพอพอ
อืม เออ
ตีตะปูก็อยู่
โกปันหันพี่น้องเอ้ย
มาลงมาผมก็จะติด
อืม
ตีตะปูก็อยู่
บตีตะปูอยู่
น้ำก็พัดออกติ
เอา พักซะสร้างมัน คำแล้ว งูคุยเขาคอเขารักกันหมู่แม่บ้านแม่เฮียนเนาะเอาเขา
แม่น
ครับ มืออื่นคือสีเหลียวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็สีเหลียเท่ ข้านอ้อมนี่ครับกันสุด กันโยกกันสุดเท่ข้านอ้อมนี่ก็มุ่งเลี้ยงข้าแล้วก็มันจบครับ จะได้ก็ขอบคุณแฟนคลับสมองสุวรรณนะครับ ที่ติดตามติดชมอิสานบ้านดงน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผู้บ่คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ไปรุ่นอัปเดตสถานการณ์ในการเฮ็ดเถียงนาเฮ็ด หอสูงทางน้ำครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พระ ที่หาอยู่